สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี สาม นะครับเป็นโจทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะครับ กับคุณครูภคินัยสุดหล่อคนเดิมนะฮะ ตัวอย่าง คณิตศาสตร์ลำดับเลขคณิตเพิ่มเติมนี้จะมีตัวอย่างอยู่ให้ประมาณสามข้อนะครับให้นักเรียนได้ลอง ศึกษาและลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับมาเริ่มที่ข้อแรกนะครับนี่เป็นโจทย์เสริมนะครับออกข้อสอบด้วยนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาพจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี เอ หก เท่ากับ สิบสอง และ เอ สิบ เท่ากับ สิบหก นี้ในการทำโจทย์ พลิกแพลงโจทย์วิเคราะห์พวกนี้ครับเราต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็ กำหนด ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างก่อนนะครับอันนี้ครับทีละอันนะ โจทย์บอกว่าจงหาพจน์แรกของลำดับเลขคณิตคือโจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหา เอ หนึ่ง โอเคไหมครับ แล้วเขาบอกว่า เอ หก มีค่าเท่ากับ สิบสอง และ เอ สิบ มีค่าเท่ากับ สิบหก นะครับ ทีนี้ จะรู้พจน์แรกได้เรามาดูสูตรของลำดับเลขคณิตกันก่อนนะครับสูตรของลำดับเลขคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะครับเพราะนั้นจะรู้ เอ หนึ่ง ได้เนี่ย เราต้องรู้อะไรบ้างครับเราต้องรู้ n ก็คือ n จากพวกนี้แหละแล้วก็ต้องรู้ d นะครับคือเราต้องหา d มาก่อนนะครับวิธีการครับถ้าเจออย่างนี้นะครับ เอ หก เอ สิบ สองตัวให้ตั้งเป็นสองสมการเลยนะครับ ให้ตั้งเป็นสองสมการสมการที่หนึ่งเป็นเป็นสมการของ เอ หก สมการที่สองเป็นสมการของ เอ สิบ นะครับโอเคไหม จากสูตรจะได้ว่านะครับ เอ หก เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ เอ หก n เป็นหกนะครับบวกหกลบหนึ่งคูณ d เนื่องจากโจทย์ไม่ได้ให้ลำดับเป็นแบบกระจายมาเพราะนั้นเราจะหา d ยังไม่ได้นะครับต้องติด d เอาไว้ก่อนนะครับ จัดลบหนึ่งครับ เอ หก โจทย์ให้มาแล้วคือ สิบสอง นะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับบวกหกลบหนึ่งเหลือ ห้า ดี ใช่ไหมครับ บวก ห้า ดี ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ เช่นกัน เอ สิบ จากสูตรครับ เอ สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สิบลบหนึ่งคูณ d ติด d ไว้เหมือนกันนะครับ เอ สิบ โจทย์บอกมาแล้วคือ สิบหก ครับ สิบหก เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี ให้เป็นสมการที่สอง โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับ ให้เอาสมการหนึ่งกับสมการสองเนี่ยมา แก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับสังเกตว่าทั้งสมการหนึ่งสมการสองมี เอ หนึ่ง เหมือนกันถ้าจับมาลบกันมันก็จะหายไป เอาตัวมากตั้งแล้วกันนะครับเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งนะครับ หลักการแก้สมการเชิงเส้นเราผ่านมาเยอะแล้วนะครับงั้นเราจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับสมการสองลบสมการหนึ่งนะครับตัวแรกสิบหกลบสิบสองเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสี่นะครับ เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง หาย เก้า ดี ลบ ห้า ดี เหลือ สี่ ดี ครับ ย้ายสี่ไปหารเพราะฉะนั้น d มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองเรียบร้อยละโจทย์ถามหา เอ หนึ่ง แล้วก็แทนค่าหา เอ หนึ่ง ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการหาก็คือว่าทำไงครับเราก็เอา d นะครับ แทน d ในสมการที่จะหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับถ้าเอาเลขน้อยๆก่อนก็แทนในหนึ่งแล้วกันนะครับแทน d ในสมการที่หนึ่งจะได้เป็นสิบสองเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก ห้า ดี d เป็นหนึ่งนะครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าย้ายเป็นลบครับได้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเอง สิบสองลบห้าเหลือเจ็ดโอเคนะครับข้อแรกผ่าน ต่อไปครับข้อที่สอง อ่าข้อนี้ดูให้ดีนะครับเขาบอกว่าระหว่างหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน มีสิบสามหารลงตัวกี่จำนวนมาวิเคราะห์ครับ เขาถามหาจำนวน จำนวนนะครับก็คือถามหาอะไรครับ ถามหา n นั่นเอง คือถามหาว่ามีทั้งหมดกี่พจน์คือถามหา n นะครับ จำนวนที่สิบสามหารลงตัวนักเรียนครับคิดตาม สิบสามหารลงตัวก็จะเริ่มตั้งแต่สิบสาม ยี่สิบหกเท่าไหมสิบสามใช่ไหมครับสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นจำนวนที่สิบสามหารลงตัวเนี่ย ก็คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นครั้งละสิบสามถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้แล้วเรารู้อะไรค่าอะไรเลยครับตอนนี้เพิ่มขึ้นครั้งละสิบสามก็คือค่าผลต่างร่วมคือค่า d นั่นเอง งั้น d มีค่าเท่ากับสิบสาม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นลองดูสูตรนิดนึงก่อนนะครับสูตรของลำดับเลขคณิต an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d โจทย์ถามหาว่ามีกี่พจน์ก็คือถามหา n ตัวนี้ครับว่าเป็นเท่าไหร่เพราะนั้นจะรู้ n ได้ก็ต้องรู้ เอ หนึ่ง กับรู้ d มาก่อนซึ่ง d โอเคเราได้ละเรียบร้อย ใช่ไหมครับอ๋อต้องรู้ d รู้ เอ หนึ่ง รู้ an ด้วยนะครับงั้น d รู้ละเรียบร้อยเหลือ เอ หนึ่ง กับ an เขาบอกขอบเขตมาให้ครับว่าระหว่างหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน เพราะนั้นเราต้องหาว่าพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายที่สิบสามหารลงตัวที่อยู่ระหว่างร้อยกับ หนึ่งพัน น่ะคือเลขอะไรโอเคไหมครับเพราะนั้นดูตัวแรกครับ จำนวนที่ มากกว่าหนึ่งร้อยที่สิบสามหารลงตัวเป็นตัวแรก คืออะไรก็เอาสิบสามคูณไล่สุ่มไปเรื่อยๆครับก็ลองดูเอานี้แล้วกันครับ สิบสามคูณเจ็ดนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับลองดูนะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด แปด เก้า เก้า สิบเอ็ดถึงร้อยหรือยังยังนะครับสิบสามคูณแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง แปด หนึ่งเป็นแปด เก้า สิบ ร้อยสี่ เราเจอยังครับ เจอแล้วนะเพราะนั้นพจน์แรกที่สิบสามหารลงตัวครับก็คืออะไรครับ ก็คือหนึ่งร้อยสี่นั่นเองนะครับได้ละ เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ที่มาดูพจน์สุดท้ายครับ พจน์สุดท้ายที่ สิบสาม หารลงตัววิธีการหาง่ายๆเลยครับ ตั้งหารเลย เอา หนึ่งพัน หารด้วย สิบสาม สิบสาม อะไรได้หนึ่งร้อยใกล้เคียงสุดเราหาไปละ สิบสาม คูณเจ็ด ใช่ไหมครับ สิบสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ด โอเคไหมครับ ลบกันเหลือ เก้า ใช่ไหมครับ ดึงศูนย์ลงมาได้ เก้าสิบ สิบสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ด เกินละ แสดงว่าต้องใช้ หก ใช่ไหมครับ วิธีการดูวิธีการลัดของครูนะครับ สิบสาม หก เท่าไหร่ไม่รู้ครับ นี่แต่ได้ละแน่ๆนะครับ เพราะนั้นเลขอะไรที่ สิบสาม หารลงตัวที่ไม่ถึง หนึ่งพัน วิธีการคิดครับ เราก็เอามาเลย เอา เจ็ดสิบหก นี่แหละ คูณ สิบสาม ซะ เจ็ดสิบหก คูณ สิบสาม จะได้ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ อ่ะ คูณเองนะครับ โอเคไหมครับ ลองตรวจสอบโดยการเอา สิบสาม บวกเข้าไป สิบสาม บวกไปแล้วเนี่ย มันจะเกิน หนึ่งพัน แสดงว่าตัวต่อไปใช้ไม่ได้ อันนี้คือตัวที่มากที่สุดละ เพราะฉะนั้น เอ เอ็น ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง เพราะฉะนั้นรู้ครบแล้วครับ เอ หนึ่ง เอ เอ็น แล้วก็ D แทนค่าลงไปครับ เอ เอ็น คือ เก้าแปดแปด เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยสี่ บวกวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d คือ สิบสาม โอเคไหมครับ แก้สมการหาค่า n จบแล้วครับ จะรู้แล้วว่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เก้าแปดแปด ครับ หนึ่งร้อยสี่ ย้ายไปลบออกจาก เก้าแปดแปด นี่โอเคไหมครับ เท่ากับอันนี้ อันนี้ไม่ไม่ต้องกระจายนะครับ ติดเอาไว้เราย้ายไปหารเอานะครับ เก้าแปดแปด ลบ หนึ่งร้อยสี่ เหลือ แปดแปดสี่ ย้าย สิบสาม ไปหารครับ ฝั่งนี้เหลือ n ลบหนึ่ง แปดแปดสี่ หาร สิบสาม เหลือ อาหารได้เลยเนาะ หกสิบแปด นะครับ ย้ายหนึ่งไปบวกสุดท้ายครับ ได้ละ n มีค่าเท่ากับ หกสิบเก้า โอเคนะครับ เอานะครับ มาต่อกันนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับ เขาบอกว่าถ้า ห้า และ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นพจน์สองพจน์ของลำดับเลขคณิตนะครับ โดยมีพจน์ห้าพจน์ นี่ เอาทีละคำเลย มีพจน์ห้าพจน์เรียงกันอยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้นะครับ จงหาห้าพจน์ดังกล่าวนะครับ มี ห้า ยี่สิบเก้า เป็นหัวกับท้ายครับ แล้วมีห้าพจน์เรียงตรงกลาง เอาเราเขียนก่อนเนาะ ห้า มีห้าพจน์เรียงตรงกลาง ถ้าห้าเป็นพจน์ที่หนึ่ง เพราะนั้นต่อไปก็จะเป็นพจน์ที่สองครับ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า อ่ะ สี่พจน์ละ แล้วก็ เอ หก นี่ห้าพจน์ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ยี่สิบเก้า โอเคไหม ยี่สิบเก้า จะกลายเป็น เอ เจ็ด นะครับ ก็คือมีทั้งหมด เจ็ด พจน์นั่นเองนะครับ ห้า พจน์ตรงกลาง เจ็ด พจน์นี้เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิต โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น โจทย์ถามว่าไอ้ห้าพจน์เนี่ยมันคืออะไรบ้าง นะครับ เพราะนั้นเราจะรู้ห้าพจน์นี้ได้ต้องรู้อะไรครับ เราต้องรู้ผลต่างร่วมหรือค่า d นั่นเอง โอเคไหมครับ เรามีข้อมูลอยู่สองตัวครับ ก็คือมี เอ เจ็ด กับ เอ หนึ่ง เราจะพอหา ค่า d ได้ไหม คำตอบแน่นอนครับ ได้ครับ ถ้าก็ถ้าเราให้ an เป็น เอ เจ็ด ซะแค่นั้นเองนะครับ เอาหาย โจทย์หาย แป๊บหนึ่งนะครับ จากสูตรลำดับเลขคณิตนะครับ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่งคูณกับ d นะครับ เราให้ an เป็น เอ เจ็ด ไปเลยนะครับ จะได้ว่า เอ เจ็ด มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เจ็ดลบหนึ่งคูณ d นั่นเองนะครับ เอ เจ็ด กับ เอ หนึ่ง เรารู้แล้วโจทย์ให้มาแทนค่าลงไปนะครับ เอ เจ็ด คือ ยี่สิบเก้า เอ หนึ่ง คือ ห้า นะครับ บวก หก d ย้าย ห้า ไปลบนะครับ ยี่สิบเก้าลบห้าเหลือ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หก d ย้าย หก ไปหาร d มีค่าเท่ากับ สี่ ครับ เรียบร้อยได้ d มาแล้วนะครับ พอรู้ d เราสามารถไล่หา เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก ได้ไหมครับคำตอบคือได้แน่นอนนะครับ ก็บวกเพิ่มเข้าไปครั้งละ สี่ เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นสรุป เอ สอง คืออะไรครับ ห้า บวก สี่ เข้าไปกลายเป็น เก้า นะครับ เอ สาม คือ สิบสาม เอ สี่ สิบเจ็ด เอ ห้า ยี่สิบเอ็ด และ เอ หก ยี่สิบห้า นั่นเอง โอเคนะครับ เพราะนั้นตัวอย่างโจทย์เสริมวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง ด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ